เองจะบังคับให้กินอะไรกัน
สวัสดีจ้า คุณผู้ชม วันนี้ยายเฟื่องพากินมาอีกแล้วจ้า
ห้าเก้า เก้า
เก้า
ห้าเก้าหกศูนย์หก
วันนี้
สามหกสี่หกห้าหกแปดปี
ยาย
แปดปีไง
ไปกินเลี้ยงงานบวชนาคจ้ะ
อายุแปดเก้าแปดปีแปดเก้า
อันนี้ยายเกอร์
แปดเก้าเก้านั้นปีเดียวที่พวกไอ้ปูนมันเกิดมัน
ไม่ได้ถ่ายให้ดูคนในนี้จ้ะ
อันนี้เกิดแล้วปูนก็
ยายก็ถ่ายของยาย
เก้าเขาต้องอายุเก้าสิบหกตอน
นั่งคุยกันจ้า กินไปคุยไปสนุกสนานจ้ะ อาหารก็พอกินได้จ้ะทุกคนจ๋า มีลาบ มีต้ม
เก้าสิบหกถ้าเขาอยู่ตอนเนี้ย
มีหลายอย่างจ้า อาหารห้าหกอย่างจ้ะคุณผู้ชมจ๋า อันนี้เราก็กินไปคุยกันไปจ้า อาหารก็
ว่าแต่มันหลับไปแล้วป่านนี้มัน
อร่อยจ้ะทุกคน
ไม่อร่อยอ่ะ
นี่จ้ะสนุกสนานจ้ะทุกคนจ๋า
แกไม่อร่อยข้าก็ไม่เอา
นั่งกินไปคุยกันไปจ้า
เมื่อวันที่แต่งไอ้นุ้ยอาไปกินที่หัวถนนนะ
งานอะไร
โต๊ะจีนไอ้ปวดหน้า
อ๋อ
อาถึงไม่ได้มาบ้านนุ้ยไงเพราะบ่นไม่อยู่เขาบ่นกรุงเทพ ไปกันสองคนก็ตีอา
มาเรื่องไม่ออกมาเลย มีแกคนเดียวเหรอเรียน
มาแล้วต้ม
มีแกคนเดียว
เอาไปนะ เอาไปนะบาทน้ำบาทอ่ะ
เขาบอก เขาบอกไม่อร่อย
ยายจะไปหางานไหนแล้วเพื่อ
ตอนไม่มีแล้วนะเพื่อน
ช้อนมีเอากระบวยนู่นมาก็ได้เลย
อ๋อเนี่ยยังงานเนี่ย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 
เอากระบวยนู่นแหละมาเออใช้ได้อยู่ กันนะคะ อุ้ยต้มต้มดีอยู่ ต้มแบบ
ไม่มี
ใช้ได้
ไม่มีกล้ามเลยนะ
ไม่มีก้างไม่ใช่มันเป็นกระดูกอ่อนน่ากินอยู่ ชิมก่อนชิมก่อน ซดกับข้าวพอได้ เดี๋ยวทำชิมน้ำดิ
จะชิมก่อนถ้าอร่อย
หนูขอถ้วยเนี่ย
หนูจะได้ไม่เอา
ไม่มีเจ้าของ
ชิมน้ำก่อน
อร่อยป่ะ
อืม
ใช้ได้ใช่ไหม
ต้มผ่านต้มผ่าน
ต้มผ่าน
กระดูกด้วย
ผักไปไหนหมด ปลา
อืม
ปลากระทิง
อาเตี้ยตักให้เป็นหนูช้อนเดียวพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
เอาช้อนเดียวพอ
แต่อย่าง เย็นแล้วเค็มปีเลยนะ
เออเดี๋ยวให้เย็นก็รีบกินซะสิ
กินเลยนะ
อ่ะยังไม่ได้จุดเลย ไม่ต้องจุดแล้ว
จุดจุดไปหมดแล้ว
เดี๋ยวก็กลับแล้วชวนนะพ่อ
เดี๋ยวจะกลับแล้ว
จุดเจ็ดอะไรแล้วไหนแล้วก็มี
เต็มป่ะ เฮ้ย เอาสิ อ้าวแล้วเมื่อกี้บอกให้จับปลา ปลาทับทิม
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ใครเรียกข้าวะ โต๊ะเนี้ย ไอ้ไผ่เรียกข้าเหรอ เจ๊ไผ่แกเรียกข้าป่ะ แกเรียกข้าป่ะ
หูแว่วแล้ว
โอ้เมื่อกี้ก็หลับไปงีบนะ
เออไปหลับที่ไหนมาอีก กินข้าวยังหลับได้อ่ะ
จะหลับอยู่
กินข้าวยังหลับได้
แต่เป็นไรมากป้าปะหนู
อาการหนักแล้วเนี่ย เป็นอะไร เป็นอะไร
เป็นอะไร
น้ำแข็งได้
นั่งหลับเฉยๆงั้นนะ
แล้วได้เลขไหมล่ะ
เห็นเพื่อนมาเรียกทำไมอ่ะ
ก็อย่างก็ได้ยินใคร โต๊ะมนเรียก
มาเห็นเพื่อนมาเรียกทำไม มารับด้วยนะ
มารับมารับ
เออรับหนูก็จะกลับพอหนูบอกไม่ต้องมารับเดี๋ยวเดินกลับเองก็หนูจะบวชนาคเลยเลยจำคิดื
อืม อ ม
ให้กินโตกลับบ้านไปเลยเดี๋ยวก็โตเปล่าๆกูเดินเบา
เดี๋ยวที่แดง
ไม่ต้องมายุ่งก็เลยบอกมาแล้วกูนะ
แม่เขาอุตส่าห์มารับ
หนูต้องตัดบท ไม่ได้พูดคำเดียว ห้ามเจาะแจะกับป้าหนู
เมายังอ่ะ
จะยัง
ยังอ่ะ
เดี๋ยวถ้าทำแบบนั้นเดี๋ยวหนูอารมณ์เสีย
มากินอยู่แกปะ
มันก็ดีแต่ทำมันไม่เมาแล้วก็ดี มันเป็นแต่ตอนเมา
เออเลย
ของหวาน เอามีปิดท้ายด้วยเอา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่มันต้องมาก่อน
ยำมัน ยำมันต้องมาก่อนป่ะมาทีหลังอ่ะได้ด้วยเหรอ
เนี่ยไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่มายังไงมันต้องไอ้นี่
ก็เตรียมต้องมาอย่างร้องจากนี้
เออ ไม่มีแล้วกินหมดแล้วไม่มีไฟ
มีแต่ไม่จุด กินหมดแล้วอร่อย
อ่ะไอ้ตัว
ไม่น่า
มองอยู่เมื่อกี้ว่าใครตอนแรกเห็นข้างหลังคิดว่าพี่ออน
เขาบอกของหวานเมื่อกี้เนี่ย
มาตั้งเมื่อไหร่
หนูได้ยินเขาบอกของหวาน อืมหนูได้ยินเขาบอกของหวานมาแล้ว
ของหวานของหวาน ของหวาน
มันต้องมาจานสอง
เนี่ยหวานนะนี่หวานนะ
เนี่ยหวานของหวาน
กินเลยของหวาน
เอาป่ะ ไม่เอา
อร่อยไม่ได้กินเลย
ยำสามกบ
หนูได้ยินเขาบอกของหวานนะหนูย้ำสามก็
เอาอะไร เอาอะไรหนูจะเอาอะไร มาไปเปลี่ยนมันไม่ใช่สามโกบนี่มันตามหลักมันต้องเป็นไอ้นั่นใช่ไหมนี่มันเป็นหนังหมูอ่ะ
หนังไก่แคบหมู
เออแคบหมู
แคบไก่
รวมครับ เขาก็สาม
รู้จักกับเพื่อนนะ
เขาก็สามกรอบถูกแล้วอะเลย แคบหมูแคบไก่แล้วก็
แคบหมูแคบ หนังหมู แคบหมู อันนี้ก็หนังหมูใช่ไหม
หนังไก่
หนังหมูกับแคบไก่
หนังไก่ หนังไก่
แอมนี่แก้วป้าใช่ไหม
ใช่ของมันอยู่นี่ ป้าหนู
ก็ตอนแรกเองกินน้ำโค้กอยู่นั่นแหละ
ขอน้ำแข็งก้อนหนึ่ง
ไม่จบกันไหม
มา
มือแหละไม่ต้องช้อนจะเชิญละ มือเข้ายังไม่ได้เข้าห้องน้ำพอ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  เอ็มเดี๋ยวให้พ่อนอนตื่นนึงก่อนแล้วค่อยออกไปชัยนาทอ่ะ ไม่ได้ต้องเอารถยนต์ไปรถเครื่องไปมาไม่หมดหรอก จะไปซื้อไอ้อะไรวะ
เอ็มซื้อหรอ
แพมเพิร์ส มันจะไปซื้อเหยื่อเบ็ด
อืม
อาจะไปซื้อแพมเพิร์สซื้อของใช้ไง
แพมเพิร์สแพมเพิร์สแล้วก็ฟังแล้วไง
แพมเพิร์สซีอาร์ดิ แม่มันโอนตังมาให้
ยายยังยายทอนจะไปซื้อบล็อกโคลี่ไปซื้ออะไรนะ เมื่องานไอ้นุ้ยอ่ะเมื่อคืนขำเท่าไหร่
แม่ทำงานอะไรอะพี่เริง
มักกะโรนี
ทำงานอะไรอะ
จะไปซื้ออะไรนะ อยู่ร้านอาหารประเทศสิงคโปร์
หรือผัดผัก จะไปซื้อบล็อกโคลี่ไปบอกเขาเอามักกะโรนี
วันนึงก็ได้สองพันนะได้มันทำแบบได้ทิปได้อะไรนะถ้าพูดภาษาได้อะไรได้เขาก็ให้ทิป
ร้านอาหารคนไทยเราไหมคนไทยปะอ๋อ
ไม่ใช่ แต่ว่าพวกฝรั่งพวกนี้พวกพวกฝรั่งพวกอินเดียพวกอะไรเนี่ยมันเข้า
มาแล้วค่ะของหวานค่ะ
แล้วก็ต้องต้องแต่งนี้ไง อย่างหุ่นมันก็ก็มีแต่พวกไอ้ไอ้พวกอินเดียชอบพวกฝรั่งเขาชอบคนผอม
เอาแล้ว
ใครอะไปนะ
เอ็มจะได้
แม
พ่อ่เป็นอินเดียแล้วเอาปะ
บอกว่า
เอาเอาแม่นี่ไป
เอาพ่ออินเดียปะ
เนี่ยมาอยู่มาอยู่ร้านอาหารเนี่ยมันคุยกับอโนกนะฉันก็เปิดโฟนใช่ไหมล่ะเพราะว่ามันโทรมาคุยกับฉันเนี่ยไอ้ยโนกก็อยู่ด้วยอโนกมีคนมาขอหนูสามคนแล้วหนูยังไม่เอาหนูบอกหนูเบื่อ
เอาว้าวโอ้โห ถ้วยเกือบเต็มเลยว่าเอ็มเอ้ย
เขาจะขอรับเลี้ยงมัน บอกสามคนแล้วเนี่ย
อืม
เออเอาไปเถอะไม่ว่า
ชิมเงาะก่อนนะเบม น่ะใครเอามาเองเหรอบ้าเขาให้มาเมื่อกี้
เอามาเอง
เขามาให้เมื่อกี้นี้
บอกเราเอามาเองเหรอ
เองกินปะล่ะ ให้ป้าเตี้ยใส่กระป๋องให้นะให้มันกินในกระป๋องนั่นน่ะ ช้อนเองต้องล้างก่อนนะ นี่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 
เออมันใช้ตะเกียบของมัน
นี่ช้อนเหลือเยอะแยะนี่
อืม เออ อืม
นั่งกินดีๆที่ยกกระป๋องมาตั้งกินเลย
อ้าวหนีกันหมด
หลังจากที่กินเลี้ยงงานบวชแล้ว ก็พาเด็กๆมาเที่ยว
เคสจะตกไปนะ
กินกาแฟ
เปื้อนนะนั่งชอ่บนั่งพื้นน่ะเดี๋ยว
ที
นายอาม
อ่าวัดโพนิมิตรจ้ะคุณผู้ชมจ๋า นี่จ้ะวัดโพนิมิตร พระชงกาแฟให้ ทานจ้ะ พระท่านชงกาแฟ ให้ญาติโยมทานจ้ะ
ให้หมดมานั่งกับยายเนี่ย
แล้วแต่ ใครจะถวายปัจจัย ก็ ใส่ไปใน
ไปเที่ยวไหนคะ
อ่า ท่านมี
พูดเสียงตะกุกตะกักจากคุณผู้ชมจ๋า
เขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกไอ้
อ่า ถังจ้าถัง
ม
ยายก็นึกไม่ออกว่าคืออะไรถังจ้า
ีเขาเรียกอะไรอ่ะ ถังจ้า
ตอนนี้เราอยู่ที่อามะพันตี
ถังใส่กาแฟจ้าคุณผู้ชม มีถังใส่กาแฟ
มโนลม
ให้
พาฉนวนเนี่ย
ให้ แล้วแต่ศรัทธาจ้ะจะทำเท่าไหร่
มากินกาแฟอามะพันตีจ้ะ
ท่านก็ไม่บังคับจ้ะ ไม่ทำก็ ก็ได้จ้ะ
โอ้ยเดี๋ยวหกลูกทำดีๆ
แต่เรามา กินมา
เออเอออะดูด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 
ทานแล้วเราก็ต้องใส่ถังจ้ะ อันนี้น้องหม่อนจ้ะ
อย่าเพิ่งดูด อย่าเพิ่งดูดโอ้
น้องหม่อนสั่งชาเขียวจ้ะทุกคน
ต้องค้นก่อนใช่ไหม
พี่เฟสคนให้หน่อย
เออคนเองสิลูก
เด็กๆก็ พามา เด็กๆอยากจะมาก็มากับเด็กๆจ้ะ ยายก็ติดรถมาก็เด็กๆจ้ะ
เอาดูด
ปูนใสไม่ได้มาจ้ะปูนใสไปกับตา
สั่งค่ะ
ปูนใสอยู่บ้าน
อันนี้กินอะไรคะ
ยายก็มาก็เด็กๆนี่จ้ะ
โอ้โห โกโก
มาก็ยายนึกยายเต๋วแล้วก็ป้าเล็ก
้ หวาน
มากับ
อร่อยไหมคะ
น้องปุ้ยจ้ะ น้องปุ้ยเป็นคนขับรถมาจ้ะ
ชื่นใจไหมคะ
น้องปุ้ยเป็นลูกสาวของยายนึกจ้ะ
อร่อย
อันเนี้ยน้องไหมจ้ะ น้องหม่อนน้องไหมจ้ะ
อ่ะดูดดิ
นี่ยายติ๋มบอกอร่อยจังเลยกาแฟชาเขียว
อร่อย อร่อยมากนะเจ๊ กินเผื่อนะคะ
<laughs> ยายติ๋มกินชาเขียวจ้ะ
มามาพันเตค่ะ
อามะพันเตจ้า อร่อยจ้า
ช่วงเวลาหยุดพัก สิบเอ็ด ฉันเพลอืม คนเริ่มเยอะแล้ว